มาครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาวิ่ง Time Trial นะครับผมในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนก็อยู่แถวท่าเรือนะครับนี่ฮะ นี่ผมแวะมาส่งรถ Exotic Car พอดีนะครับก็เลยแวะซะเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะ ก็ให้เวลาสี่นาทีสิบห้าวินะครับก็แสดงว่าค่อนข้างไกลแน่นอนนะครับแล้วก็หย่อนรถเข้าไปนะครับกดตัว E นะครับ เราก็ดูทางอืมอันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มันวนแล้วนั่นเองนะเพื่อนมันก็แบบไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะวนแล้วนะ อันนี้ผมเคยวิ่งไปแล้วนะครับ รอบนี้ลองวิ่งกันใหม่นะครับเพราะว่ามันวิ่งได้ทุกสัปดาห์นั่นเองนะเพื่อนๆคือมันรีไปทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่าที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราทำครบประมาณ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ก็จะปลดล็อกลายแลนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างแจ่มแมวนะแล้วก็ได้เงินอ่ะต่อให้เราเล่นทุกสัปดาห์เนี่ยคือเราได้เงินนะครับแต่ว่าไม่ไม่สามารถเล่นได้ทุกวันนะมันรีเป็นสัปดาห์นั่นเองนะครับ โอเคเตรียมตัวครับ ดูเลย ผมจะอาจจะพยายามวิ่งหาทางตรงๆนะไม่ได้วิ่งไปตามทางที่เขาให้นะครับถ้าวิ่งตามทางที่เขาให้นี่ก็ โอกาสไม่ทันเยอะนะครับเพราะว่ามันมีทางดินผสมด้วยนั่นเองนะครับ ผมเคยเอาฮากุโชแดกมาวิ่งนะครับแต่รอบนี้ผมจะใช้เป็นเจ้าเนลบีนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอุ้ยที่อยู่รถมันก็สปอนนะ ผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับ แล้วเมื่อกี้พลาดด้วยนะ ปกติถ้าพลาดเนี่ยผมจะเริ่มใหม่นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นของ House Work นะก็เลยแบบรู้สึกว่ามันรถรถมันแรงอ่ะพูดตรงๆอ่ะครับรถมันแรงโอกาสทันมันมีสูงนะครับก็เลยแบบไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกไปเลยดีกว่านะครับ โอ้โหทำไมรถสะบัดอย่างนี้ โอ้ยโอ้โห รถคว่ำเลย ขับในเมืองครับไม่ work เลยนะจริงๆผมน่าจะออกไปรอบนอกมากกว่านะครับแล้วค่อยไปตัดตรงแถวแบบว่าตรงอู่แถวกลางๆนะ อู่แบบ กลางทะเลทรายเลยครับ มาออกตรงนี้นะผมกะว่าจะวิ่งซ้ายไงซ้ายยาวๆเลย ก็เลยแบบวิ่งมาออกตรงนี้ จริงๆมาทางยาวดีกว่าไม่น่ามาลัดในเมืองเลย เพราะว่าเราไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ครับมันไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับ ผมขับรถกากด้วยไง แล้วแม่งขับเนลบีครับต่อให้เนลบีแม่งขับดีคนขับขับไม่ดีก็ไม่ได้ช่วยครับ <laughs> ใช้เวลาไปเกือบเกือบสองนาทีแล้วนะ เหลือระยะทางอีก สามจุดแปด ไมล์นะครับ โอ้ยหมุนอีกโอ้โห โอ้โหจบเลยครับ น่าจะยังทันนะเพราะว่ารถมันแรงมากนะครับ เมื่อกี้แบบเลี้ยวตีแบบว่ากินเลนมากไปหน่อยนะครับแทนที่จะตัดเข้ามาข้างในนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ขนาดขับพลาดนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่ายังทันเนี่ยขนาดขับพลาดนะครับคือไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยก็ยังทันนะครับ ดูดิเวลานี่เหลือจัดนะครับสามนาทีสามสิบหกวินะครับได้เงินมา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน นั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นั่นเองนะเพื่อนใช้เวลาแค่สี่นาทีเท่านั้นเองนะไม่ถึงด้วยนะครับเราก็ได้เงิน สองแสนห้าหมื่น แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ผมลองวิ่งครั้งแรกของวันนี้ก็คือได้เลยนะครับ <laughs> คือแม่งง่ายจริงนะครับง่ายจริงแต่ว่ามันจะมีโอกาสถ้าสมมติเราเล่นผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสให้เราเล่นแค่รอบเดียวนะครับก็ต้องรอใหม่ก็อาทิตย์หน้าเลยนั่นเองนะตรงเนี้ย นะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้ก็เหลือ time trial ธรรมดานะก็ไว้ก่อนละกันนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาใกล้เคียงกันเลยสี่นาทีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย